แจ๊ส จี เค ปี สิบเก้า สีขาว กุญแจ keyless start ไมล์หมื่นโล ฟรีจัด ฟรีโอน ฟรีดาวน์ ออกรถศูนย์บาท ตังค์ไม่ต้อง warranty เครื่องเกียร์ปีหนึ่งนะครับ รับประกันไม่มีชนหนัก ตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำ รถยนต์สูญหาย โอนเล่มไม่ได้ ผมรับซื้อคืนจำนวน ตัวนี้เป็นตัวกระจังหน้ารังผึ้งแล้วนะครับนะปี สิบเก้า แท้นะครับ หลักโครเมียมกระจังหน้ารังผึ้งไฟไฟตัดหมอก แอล อี ดี เลยนะครับ ล้อแม็ก นะเป็นล้อแม็กนะ นะครับล้อแม็กสวยสีบรอนซ์เงิน นะครับ รถสีขาวภายในเบาะหนังดำตะเข็บข้างเดิมยันกริก บอกได้เลยว่าสวย สวยจริงๆ หายาก นี่ตะเข็บข้างเดิมอ่ะเบาะหายไปไหนตากล้องอ่ะเบาะหาย เดี๋ยววางเบาะให้แป๊บหนึ่ง เบาะหาย อืม วางได้หลายแบบเบาะอ่ะนะครับ แล้วตัวไฟท้าย จี เค นะครับ และสีขาวนะครับ หาหาไม่ได้แล้วนะคันสุดท้ายแล้วนะ รีบมาจับรีบมาจองเนอะนะครับ ไฟเซนอ่าน็อตหลังเดิมนะครับนะครับรถหนังเดิมซ้ายขวา นะครับ ดูเดี๋ยวมาดูอ่างข้างหลังให้นะครับ นะครับ คู่มือคู่มือแม่แรงอะไรครบหมดนะ ปีหนึ่งเก้าของจริงนะครับ ไม่ได้เอาของปีอื่นมาเสียบให้ นะครับรวมถึงตรงนี้ด้วยท้ายอ่างหลังอาร์คเดิม แจ่มๆอย่างนี้เลย อือหือ นี่ครับอาร์คเดิมทั้งหมด คือถ้าเกิดซื้อกับผมเนี่ยไว้ใจได้อย่างหนึ่งคือว่า หนึ่งคุณได้รถเดิมไป นะครับ ได้รถเดิมไปสอง ไม่มีปัญหาแน่นอน นะครับรถเดิม นะครับ รอยอาร์คน็อตหน้าเดิม มอกแท้นะครับซ้ายขวาเลย นะครับอ่ะไลฟ์ห้องเครื่องช้าๆชัดๆให้พี่หน่อยครับ Honda i-VTEC นะครับปี สองพันสิบเก้า กับตัวนี้ Honda Jazz จี เค ปี สองพันสิบเก้า ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท กับโปรโมชั่น ฟรีค่าจัด ฟรีค่าโอน ฟรีค่าดำเนินการ ออกรถศูนย์บาท ตังค์ไม่ต้อง warranty เครื่องเกียร์หนึ่งปี รับประกันไม่มีชนหนัก ตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำ รถยนต์สูญหาย โอนเล่มไม่ได้ ผมรับซื้อคืนเต็มจำนวน ส่งฟรีทั่วไทย จัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทยเหมือนเดิมจ้ะ ซื้อสดไม่เก็บ แวต ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ไม่หมื่นสี่ อยากเห็นไมล์ไหม ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ ถ้าสนใจพิมพ์สนใจมาเดี๋ยวแอดมินทักไป ถ้าพร้อมจองเอาได้เลยจองที่ร้าน หนึ่งพัน บาท นอกสถานที่ สองพัน บาท ซื้อสดจอง สองหมื่น ผมบอกได้เลยนะครับว่า ไม่มีอีกแล้ว ไม่มีอีกแล้วไป test drive กันตัวนี้แจ๊ส จี เค ปี สองพันสิบเก้า เบาะหนังดำกุญแจ keyless start นะครับมา ไมล์หนึ่งหมื่นสี่พันกิโลเมตร ชัดเจนนะทราบแล้วเปลี่ยน นะครับดูแผงหน้าจอวิทยุนะครับแผงหน้าจอวิทยุก็จะเป็น แผงหน้าจอวิทยุก็เป็นบลูทูธ อ่า เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้หมดชัดเจนตามมาตรฐานแอร์ก็ตามมาตรฐานของแจ๊สเลยแต่ได้ได้ จี เค เบาะหนังดำอ่ะดูดูฝ้าหลังคาสวยๆอย่างนี้ นี่ยังไม่ได้ทับนะนี่เดิมเลยนะโอ้โหน้ำมันจะหมดไม่หมื่นสี่ จะวิ่งกลับมาได้ไหม จะวิ่งได้ไหม วิ่งได้หรือเปล่า จะกลับได้ไหมจะตายกลางทางหรือเปล่า น้ำมันหมดนะแต่วนวนรอบนึงได้จะได้นะ นะครับ โอ้โหไม่ต้องสืบ ก็ปีหนึ่งเก้าพี่ ถ้าปีหนึ่งเก้าพี่ แน่นๆ เบรกเดี๋ยวเบรกโชว์ แน่นๆ แน่นๆเลย เดี๋ยวออกทางศรีนครินทร์นะครับเดี๋ยวใครที่มาหาร้านผมนะครับมาจากเทพารักษ์มาจากสมุทรปราการก็มาได้เลยนะครับศรีนครินทร์ห้าสิบหกนะ ฟรีจัดฟรีโอนฟรีดาวน์ร้านผมก็อยู่แถวอบอร่อยนะครับ อบอร่อย อบอร่อยบ้างนะจ้าโหคนกินแน่นๆเลยขนาดกลางวันนะเนี่ย อืม เขาขนไม้มาทำอะไรกัน ไปลุย โอ้โหชิวๆเลยอะ จะอยู่กับเฮลแลนด์นะ นะครับซอยผมอยู่ซอยเดียวกับเฮลแลนด์นะโอ้ชิวๆเลย โปร่งเลยโปร่งเรียกว่าโปร่ง โอ้โหนี่ กำลังทำเลย ทาสีทาสาแล้ว นะครับ นะครับมาถึงก็เจอ บี ที เอส ศรีอุดมนะครับ มา บี ที เอส ศรีอุดมก็เลี้ยวเข้าไปเลยนะครับศรีนครินทร์ห้าสิบหกเลี้ยวเปิดไฟเลี้ยวซ้ายเข้าไปเลี้ยวซ้ายเข้าไปศรีนครินทร์ห้าสิบหกเลี้ยวเข้าไปแล้ว นะครับก็มองขวาไว้นะครับถ้ามาจากฝั่งศรีนครินทร์ห้าสิบหกมองขวาไว้ มองขวาไว้ พยายามมองขวาไว้จะเจอรถเนี่ยพอพี่เห็นรถเยอะๆเนี่ยรถจอดหน้าร้านเยอะๆเนี่ยมันไม่มีอะไรหรอกร้านผมนี่แหละแล้วป้ายเรื่องรถไว้ใจพี่เสือไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเสียบเข้าไปเลย เสียบเข้าไปเลยเสียบเข้าไปเข้ามาหาพี่เสือบอกมาซื้อรถ นี่ มาซื้อสิ ดีไหมพี่ ออกรถง่าย ไม่ยุ่งยากต่างจังหวัดซื้อขายได้ขอแค่ไม่ติดแบล็คลิสต์เท่านั้นแจ๊ส จี เค สีขาวคันสุดท้ายแล้ว หมดแล้วผมหาไม่ได้แล้วตัวนี้นะครับ ก็ผ่อนเดือนละลืมแจ้งเงินผ่อน ผ่อนเดือนละ แปดพันหกร้อย พอ แปดพันหกร้อย บวกลบขึ้นกับเครดิตลูกค้านะครับ แปดพันหกร้อย ขึ้นบวกลบขึ้นกับเครดิตลูกค้า รายได้ประมาณสัก เอ่อ หมื่นเก้าพัน บาทขึ้นไป add ไลน์ทักมาสลิปคาร์บอน add ไลน์มาสลิปอีเมล add ไลน์มาผ่อนบ้านอยู่ add ไลน์มาทุกอาชีพทำงานอยู่จริงแล้วไม่ติดแบล็คลิสต์ add ไลน์แล้วทักมา อย่าลืมนะครับโทรโทรศัพท์ส่วนตัวผม ศูนย์ เก้า สี่ สาม หนึ่ง สี่ หก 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 ศูนย์ เก้า สี่ สาม หนึ่ง สี่ หก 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 เรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับ